บทบรรยาย จากศตวรรษที่ 1 ถึงการก่อตั้งกรุงธนบุรี เริ่มต้น สวัสดีทุกท่านวันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปสำรวจเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่ศตวรรษที่ 1 จนถึงช่วงการสถาปนากรุงธนบุรีในปีพุทธศักราช 2310 ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ไทย ศตวรรษที่ 1 คศ 1 ถึง 100 พุทธศักราช 544 ถึง 643 ศตวรรษที่ 1 เป็นจุดเริ่มต้นของคริสต์ศักราช ซึ่งถูกกำหนดขึ้นโดยพระดิโอนิซิอุส เอ็กซิกัสในศตวรรษที่ 6 โดยอิงจากปีที่พระเยซูคริสต์ประสูติช่วงเวลานี้เป็นยุคแห่งความรุ่งเรืองของจักรวรรดิโรมันภายใต้การปกครองของจักรพรรดิออกัสตัส และเป็นช่วงที่ศาสนาคริสต์เริ่มเผยแผ่ไปทั่วโลกในขณะที่จีนอยู่ภายใต้ราชวงศ์ฮั่นและเริ่มมีเส้นทางการค้าสายใหม่เชื่อมต่อระหว่างตะวันออกและตะวันตก ส่วนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศไทยยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรฟูนานซึ่งได้รับอารยธรรมจากอินเดีย ก่อนอาณาจักรน่านเจ้า ก่อนที่อาณาจักรน่านเจ้าจะถือกำเนิดดินแดนแถบจีนตอนใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกปกครองโดยกลุ่มชนต่างๆเช่นชาวไปชาวอีและอาณาจักรเล็กๆที่อยู่ภายใต้อิทธิพลจีนในขณะที่แถบอินโดจีนมีอารยธรรมของขอมโบราณมอญและพยูต่อมาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ชนเผ่าไทยไตเริ่มรวมตัวและสถาปนาอาณาจักรน่านเจ้าซึ่งถือเป็นอาณาจักรแรกของชนชาติไทย ยุคอาณาจักรสุโขยพุทธศักราช 1781 ถึง 2006 เมื่อเข้าสู่พุทธศตวรรษที่ 18 อาณาจักรสุโขทัยได้ถือกำเนิดขึ้นโดยมีพ่อขุนศรีอินทราธิญาติเป็นกษัตริย์พระองค์แรกต่อมาพ่อขุนรามคำแหงมหาราชาติได้ขยายอาณาจักรให้กว้างใหญ่และพัฒนาอักษรไทยอาณาจักรสุโขยเป็นยุคทองของพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยแต่ในช่วงปลายของอาณาจักรอำนาจเริ่มอ่อนแอลงและถูกผนวกเข้าสู่อาณาจักรอยุธยา อาณาจักรอยุธยาพุทธศักราช 1893 ถึง 2310 อาณาจักรอยุธยาถูกสถาปนาโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง ในปีพุทธศักราช 1893 และกลายเป็นศูนย์กลางการค้าและอำนาจทางการเมืองของภูมิภาคตลอด 417 ปีแห่งการปกครองอยุธยาได้เผชิญทั้งความรุ่งเรืองและสงครามโดยเฉพาะสงครามกับพม่าซึ่งนำไปสู่การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2310 อาณาจักรอยุธยาถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงเมืองถูกเผาวัดวาอารามถูกปล้นสะดมและราชวงศ์อยุธยาสิ้นสุดลง การก่อตั้งกรุงธนบุรีพุทธศักราช 2310 ถึง 2325 หลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้รวบรวมกำลังและกอบกู้เอกราชจากพม่าทรงปรับดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์และสถาปนาเมืองหลวงใหม่ที่กรุงธนบุรีซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากรุงธนบุรีเป็นราชธานีของไทยเพียง 15 ปีแต่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่พระองค์ทรงฟื้นฟูชาติและรวบรวมดินแดนให้กลับมาเป็นปึกแผ่นก่อนที่ราชวงศ์จักรีจะสืบทอดอำนาจและสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีพุทธศักราช 25 สรุปและปิดท้าย จากศตวรรษที่ 1 จนถึงยุคกรุงธนบุรีดินแดนที่เรารู้จักในชื่อประเทศไทยได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตั้งแต่อารยธรรมโบราณการเกิดขึ้นของอาณาจักรไทยแรกอย่างสุโขทัยความรุ่งเรืองของอยุธยาการเสียกรุงครั้งที่สองและการกอบกู้ชาติของพระเจ้าตากสินทุกเหตุการณ์ล้วนเป็นหลักฐานที่ทำให้ประเทศไทยเป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน